ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสัณหจุฑาจิราธิวัฒน์ประธานและผู้ก่อตั้งมูลนิธิรักดินรักน้ำค่ะ วันนี้ก็ได้พาเด็กๆเนี่ยโครงการเด็กช่วยเด็กน้ำท่วมนะคะ ไปช่วยผู้ประสบภัยที่พหลโยธินซอย 71 73 และ 75 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำให้ รู้สึกประทับใจกับเด็กๆนะคะซึ่ง มีความคิดริเริ่มโดยเฉพาะน้องปูนนะคะซึ่ง เป็นผู้ก่อตั้งโครงการนะคะแล้วก็มีความคิดที่ อยากจะช่วยผู้ประสบภัยซึ่งเด็กๆอายุขนาดนี้อายุ 11 ปีนะคะเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะและอยากให้มีเด็กๆในประเทศไทยคิดอย่างนี้มากๆค่ะ
อยากให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นอีกไหมครับ
โครงการนี้คงจะต่อเนื่องค่ะนะคะก็ในเมื่อ น้ำท่วมเราคงจะหยุดการช่วยเหลือ ไม่ได้นะคะคง ต้องทำให้ ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยากให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมได้มาเห็น ความทุกข์ยากของผู้ประสบภัยจริงๆแล้วก็มีหัวใจที่ ไม่ทิ้งคนไทยด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยเราอยู่รอดได้ค่ะ
คิดว่า พี่ไก่เด็กๆมาเนี่ย มาบริจาคครั้งเนี้ย ในความคิดของพี่ไก่คิดว่าจะคิดเหมือนผมไหมครับว่าเรากำลังปลูกฝังต้นกล้าน้ำใจที่มีพี่ไก่กำลังทำอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยพี่ไก่มีน้ำใจมากเลยนะไปบริจาคเงินช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอุทกภัย แล้วผมคิดว่า เด็กๆและเยาวชนไปวันเนี้ยเป็นต้นกล้าของพี่ไก่
ก็เป็นต้นกล้าของ ประเทศไทยดีกว่าค่ะต้นกล้าของราชอาณาจักรไทยนะคะซึ่ง เราจะต้องมีต้นกล้าอย่างนี้มากๆนะคะแล้วเป็นต้นกล้าที่ดีเพื่อจะเพาะพันธุ์ที่ดีนะคะแล้วเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะนิดนึงค่ะไม่ทราบคุณไก่ส่วนตัวนะคะใช้เวลาพักผ่อนยังไงคะเห็นออก พื้นที่ทุกวันเลยค่ะนิดนึงค่ะ
ก็คงจะชินค่ะนะคะแล้วก็ การพักผ่อนของพี่ไก่ก็คือ การได้กลับมา หลังจากที่เราออกพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็ได้กลับมาโพสต์รูปนะคะโพสต์รูปให้ใน Facebook คือเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่ง ทุกคนเนี่ยมีน้ำใจช่วยกันแม้กระทั่งการบริจาคเรือนะคะการบริจาคเรือการบริจาคสิ่งของต่างๆก็ได้รับน้ำใจจาก คนไทยด้วยกันนะโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Facebook มากๆเลยค่ะแม้กระทั่งการแพ็ค ถุงยังชีพเนี่ยค่ะก็ทุกคนได้ระดมหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจมาช่วยผู้ประสบภัยด้วยกันอันนี้ก็เป็น ซาบซึ้งแล้วก็รู้สึก ประทับใจมากนะคะเราคิดว่าประเทศไทยต้องอยู่รอดแน่ค่ะถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้
ชั่วโมงเองนะคะ
พี่ไก่ชงชินนะคะแล้วก็เวลาที่พักผ่อนก็คือเวลากลางคืนนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้า ร่างกายคงจะชินแล้วอะค่ะนะคะก็ เราพอไปเห็นผู้ประสบภัยแล้วทำให้เราเนี่ยหยุดไม่ได้จริงๆนะคะก็มีอะไรที่เหนื่อยใจ มากๆเหมือนกันนะคะแต่ก็เราก็แก้ไขกันไปแล้วก็มีอุปสรรคทุกวันนะคะคือหมายความว่าอุปสรรคนี่ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่มากมายแต่ว่า ก็ทำให้ เรามีกำลังที่จะต่อสู้มากขึ้นนะคะค่ะแล้วก็การทำงานก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ การออกพื้นที่นะคะก็ทำให้เราทราบ ความต้องการของผู้ประสบภัยนะคะแล้วเรารู้ว่าเราทิ้งเขาไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่า บ้านนะคะทุกคน เราทำงานคู่ขนานกับกองทัพเรือนะคะเพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยก็มีภารกิจหลักก็คืออพยพผู้คนนะคะแต่เมื่อ คนทิ้งบ้านไม่ได้นะคะพี่ไก่เข้าใจอันนี้แล้วก็คนอยากให้คนไทยเข้าใจว่าบ้านนี่คือ ชีวิตของเขานะคะหยาดเหงื่อของเขาแล้วก็เป็นทุกอย่างของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราเข้าใจคนที่อยู่บ้านจนวินาทีสุดท้ายนะคะแม้กระทั่งอยู่บนหลังคาก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราควรจะเข้าใจคนเหล่านี้พี่ไก่ทำงานคู่ขนานเพื่อ ช่วยเหลือ คนที่ได้รับความเดือดร้อนและไม่ทิ้งบ้านไปค่ะเราต้องทำงานคู่ขนานกันค่ะเราทิ้งเขาไม่ได้จริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าปูนนะครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนแฮโร่ชั้นเยีย7นะครับ ผมเป็นหัวหน้าของโครงการเด็กช่วยเด็กน้ำท่วม วันนี้ไปแจกของกับ Earth Safe นะครับ ก็สนุกแล้วก็แต่เหนื่อยด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำ Play-Doh เองนะครับและแพ็คเองครับ
ทำเพโดเอง แพ็คเองใช่ไหมครับ
ซื้อครับ แล้วก็บางที่ก็บริจาคครับ
แล้วเงินที่ซื้อนี่เงินของน้องคุณเองเหรอคะหรือ
ไม่ใช่ครับเงินบริจาคครับ
เงินบริจาค
แล้วก็เก็บไว้เป็นบริเวณโซนหนึ่งเลยอะ
ครับแล้วเป็นไงคะเหนื่อยไหมครับวันนี้ที่ไปมา
เหนื่อยมากครับ
ไปที่ไหนมาคะวันนี้
วันนี้ไปแถวพหลโยธินครับ
ซอยอะไรคะ
71 73 และ 75 ครับ
นะคะไปกับมูลนิธิไหนคะที่ไปมา
Earth Safe ครับ
แล้วก็ ที่ไหนคะกับกองทัพ
เรือและอากาศ
ครับเหนื่อยเพลียไหมครับ
เพลียครับ
เหรอคะ แล้วอาหารอร่อยไหมครับรู้สึกทานอาหารข้าวกล่อง
ไม่ได้ทานอาหารครับ
แล้วเห็นมีขนมแจกบนรถด้วยใช่ไหมครับ
ครับแต่ไม่ได้ทานครับ
เหรอคะแล้วไม่หิวเหรอครับ
ไม่หิวครับ
ครับแล้วคิดว่าจะไปถ้ามีโครงการนี้จัดไปเที่ยวไหมครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้เหรอครับแล้วโรงเรียนเปิดเทอมหรือยังครับ
เปิดแล้วครับ
ครับแล้วได้ไปเรียนอยู่พรุ่งนี้ไปเรียนไหมครับเนี่ย
ได้ไปเรียนที่บางนาครับทั้งๆที่โรงเรียนอยู่ดอนเมืองแต่เขาย้ายครูย้าย
อยากให้น้องปูนฝากอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ประสบ
เป็นบ้านของน้องค่ะ
อ่านมอบ
รับมอบค่ะเดี๋ยวนี่น้องปูนน้องปูนเป็นคนรับมอบค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ตั้งใจ